ต้องออกตัวนิดนะครับผมมานี่ก็เพราะได้รับบัญชาจากท่านเลขา นะครับซึ่งผมก็ออกตัวกับท่านว่าเรื่องประกันเนี่ยผมมีความรู้น้อย นะครับท่านก็บอกไม่เป็นไรมาพูดเรื่องอื่นแถมให้ความรู้น้อยๆของผมเนี่ยท่านผู้ดำเนินรายการก็พูดครบไปหมดแล้วนะครับ อยากท่านถามผมเรื่องเศรษฐกิจ ผมก็รู้น้อยอีกแหละ นะครับโดยเฉพาะถ้าจะให้พยากรณ์เศรษฐกิจเนี่ยผมเนี่ยไม่มีความเชี่ยวชาญเอาซะเลยนะครับเพราะก็คงจะไม่พยากรณ์ก็คงมีคนพยากรณ์เยอะแยะตามหน้าหนังสือพิมพ์ทุกวันนะครับแต่อยากจะพูดประเด็นเศรษฐกิจบางเรื่องนะครับอันที่หนึ่งเลยตอนนี้เนี่ยสังคมเนี่ยค่อนข้างจะ เฝ้ามอง ตัวเลขการเติบโต ทางเศรษฐกิจนี่ถือว่าเป็น สิ่งที่ทำให้ดูเหมือนจะเป็นกังวลกันเยอะ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วสภาพัฒน์ก็ออกมานะครับแล้วก็ค่อนข้างจะบอกแล้วว่าปีนี้ก็คงได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียว นะครับเปอร์เซ็นต์เดียวหลายคนก็คิดว่ามันต่ำมาก แต่จริงๆไม่ต่ำเท่าไหร่หรอกครับต่ำต่ำแต่ว่าถ้าเรามองย้อนหลังไปแค่ปี 2544 เนี่ยเราโตแค่ 0.1% เอง นะครับซึ่งเป็นปีที่พวกประกันคงจำได้ดีนะครับมันปีสาหัสหลังจากน้ำท่วม ย้อนไปอีกแค่ 2542 เนี่ยเราติดลบด้วยซ้ำไป ประมาณ 2% ซึ่งเป็นผลพวงมาจากวิกฤตเศรษฐกิจโลกนะฮะจริงๆที่ผมอยากจะบอกก็คือเรื่องเติบโต อัตราการเติบโตนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่ง นะครับในเรื่องของเศรษฐกิจ จริงๆเป้าหมายของเศรษฐกิจเนี่ยมันมีอยู่4เรื่องเอง เรื่องที่1ก็คือความมั่งคั่ง ซึ่งวัดโดย per capita นะฮะ GDP นี่แหละนะครับซึ่งของเราก็รู้ดีกันแล้วนะครับว่าเรามาได้ครึ่งทางของการที่จะเป็นประเทศพัฒนา นะฮะ อันนั้นเป็นเรื่องของความมั่งคั่งเรื่องที่2ก็คือเป็นเรื่องของการกระจาย นะครับคือว่า เติบโตแล้วมันอยู่กับใครอยู่กับคนจำนวนน้อยหรืออยู่กับคนที่จำนวนมากกว่าเพราะฉะนั้นการพัฒนาเศรษฐกิจก็จะมุ่งว่านอกจากให้เติบโต ให้มั่งคั่งให้เติบโตแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการกระจายที่ดีเรื่องที่3ก็เป็นเรื่องของความยั่งยืน ความยั่งยืนนั่นก็หมายความว่าเติบโตแล้วก็เป็นรากฐานของการเติบโตปีต่อไปนะครับมีความเสี่ยงที่ยอมรับได้อันนั้นเป็นเรื่องของผมขอ ย้อนกลับไปเรื่องเบสิกทีนี้พอกลับมาเนี่ยครับปีหน้าเนี่ย เป็นปีที่ผมคิดว่าเป็นปีที่สำคัญมากเลย ของประเทศไทยไม่ใช่ในแง่ของเศรษฐกิจอย่างเดียว นะครับคือเพราะฉะนั้นเนี่ย ปีหน้าเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าเป็นปีที่ เขาบอกว่าอย่างน้อยเขาบอกว่าจะมีการปฏิรูปกันอย่างจริงจัง นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยความเติบโตในปีหน้าเนี่ย อาจจะไม่สำคัญเท่าจะได้ปฏิรูปกันมากน้อยแค่ไหน นะครับปฏิรูปในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการเมืองสังคมการศึกษาไปจนถึง เศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมคิดคือการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยที่ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆแต่ ตอนนี้ดูเหมือนทุกคนรวมทั้งรัฐบาลเนี่ยจะกังวลมากกับเรื่องเติบโตก็จะพูดแล้วก็โฟกัสกันอยู่แต่เรื่องพวกนี้แต่ที่ผมพยายามที่จะพูดเนี่ยเพื่อให้สังคมเนี่ยลด การให้ความสำคัญของการเติบโตแต่อย่างเดียว ผมยกตัวอย่างอยากเติบโต ง่ายเนี่ยอยากเติบโต อย่างเดียวถ้าจะวัดแต่ตัวเลขเติบโตอย่างเดียวความจริงง่ายมากเลยครับรับจำนำข้าวที่ 15,000 บาทอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็ได้ 2% อย่างน้อยๆนึกออกไหมครับเพราะว่านี่พิสูจน์ได้เลยนะครับเพราะว่า ผลปิดบัญชีงวดแรกออกมาแล้วว่าจำนำข้าวยุค3ปีรัฐบาลยิ่งลักษณ์ในขาดทุนประมาณ 520,000 อาจจะไปถึง 600,000 ซึ่งก็หมายความว่าประมาณ 6% ของ GDP นะครับ 6% ของ GDP เฉลี่ยของ3ปีนั้นความหมายคืออะไรรู้ไหมครับความหมายคือถ้าไม่มีจำนำข้าวเนี่ย การเติบโตของเศรษฐกิจ 6% นี้ไม่มี นะฮะเศรษฐกิจ3ปีเติบโตประมาณ 9.5 นะฮะรวมกันเนี่ย 9.5 สรุปได้เลยพอปิดบัญชีเสร็จว่ามันมาจากไอ้จำนำข้าวนี่อย่างน้อย 6 นี่ผมไม่นับรวมตัว multiplier ก็แปลว่าฝีมือทีมเศรษฐกิจที่คุยฟุ้งว่าเก่งนักเก่งหนาเนี่ยทำได้ปีละ1เท่านั้นเอง นะฮะนอกนั้นก็คือเป็นการคืออะไรรู้ไหมครับคือการไปหยิบยืม เอาเงินลูกหลานเงินอนาคตมาแจกใน3ปีที่ผ่านมา จริงอยู่ผมไม่ได้ว่าชาวนาไม่ควรได้นะครับเขาแจกให้ชาวนาส่วนหนึ่งแหละ นะฮะแต่อีกส่วนหนึ่งซึ่งก็ไม่น้อยก็รั่วไหลไปกับความไม่ประสิทธิภาพกับความไม่โปร่งใส อันนี้สะท้อนให้เห็นง่ายๆเลยว่าการเติบโตแค่คำว่าเติบโตเนี่ยอย่าไปให้ความสำคัญมันมากนะครับมันจะต้องเติบโตอย่างยั่งยืนคือเติบโตและมั่นใจได้ว่า จะเป็นการเติบโตที่เป็นไทย ทีนี้พอพูดอย่างนี้ นะครับนักเศรษฐศาสตร์ก็มักจะมองว่าการเติบโตที่ดีที่สุดคือการลงทุน นะครับการลงทุนไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนภาครัฐตอนนี้นะครับเราก็รู้ว่าการกระตุ้นการบริโภคนั้นเป็นเรื่องยากการส่งออกจะหวังให้เติบโตฮวบฮาบก็คงจะเป็นไปได้ยาก ก็เลยจะไปเน้นกันที่การลงทุน ตรงนี้นิดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวดร.สุเมธก็อาจจะสานต่อเรื่องนี้แต่สองท่านอาจจะกลับไปเรื่องประกันนะครับผม บอกว่าไม่ต้องพูดเรื่องประกันผมก็ขอสัพเพเหระไปนะฮะ คืออยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า ถ้า มีการ reform แท้จริง นะครับ อย่างที่เขาบอก ถ้ามีการปราบคอร์รัปชันอย่างจริงจัง อย่างที่เขาสัญญา นะครับ การลงทุนเนี่ย ภาครัฐโดยเฉพาะจะชะลอ นะครับจะชะลอ ซึ่งผมกลับคิดว่าไม่เป็นไร นะครับมารีวิวกันหน่อย ว่าที่ว่าจะลงทุนเนี่ย มันเป็นการลงทุนเพื่อความเติบโตระยะยาวอย่างแท้จริง มันเป็นการลงทุนในโปรเจกต์ที่จะส่งผล ระยะยาวไม่ใช่ลงทุนตามโปรเจกต์ที่เขาตั้งไว้เพื่อ ให้เกิดความรั่วไหล นะฮะ เราพอทราบนะครับคงไม่ลงรายละเอียดมากไปกว่านั้นเพราะฉะนั้นการที่จะหยุดเพื่อวางระบบ การที่จะหยุดเพื่อจะรีวิวว่าการลงทุนทั้งหมดเนี่ยมันจะนำไปสู่ผมคิดว่าเป็นเรื่องคุ้มค่า นะครับที่แลกกับการไม่เติบโตในระยะสั้นการวางระบบต่างๆเพื่อที่จะทำให้เกิดความโปร่งใสอาจจะได้มาพูดอันนี้ในรอบต่อไป ว่ามันหมายถึงอะไร นะครับการปฏิรูปเนี่ยมันหมายถึงอะไร แต่ประเด็นที่จะพูดในรอบแรกก็คือว่า เวลาเราพูดถึงการเติบโตเนี่ยนะครับเราต้องไปดูรายละเอียดว่าเติบโตที่ไหนเติบโตอย่างไร นะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ปฏิเสธว่าการเติบโตมีความสำคัญ ก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยมันจะต้องมี กิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ไม่ทำให้เศรษฐกิจเครื่องดับ พอเข้าใจไหมครับเศรษฐกิจเครื่องดับก็คือ activity ทั้งหลายมันเพราะอันนี้สำคัญเพราะการที่จะ restart เศรษฐกิจเนี่ยมันมีต้นทุนที่ค่อนข้างจะสูงเหมือนที่เราเคยเจอนะครับจำได้ไหมครับวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยกว่าจะ restart เศรษฐกิจได้ 3-4 ปี นะครับเพราะถ้าเครื่องมันดับลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่กระตุ้นอันนั้นนะผมคงไม่ลงรายละเอียด ในรายละเอียดแต่อยากจะเน้นประเด็นที่ว่าเวลาเราเป็นห่วงความเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยเราต้องลงไปดูในรายละเอียดด้วย ว่าที่มันไม่เติบโตหรือมันหยุดเนี่ยหรือมันเติบโตมันเติบโตอย่างไรเติบโตที่ไหนและเติบโตในสิ่งที่มันพึงปรารถนาหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นผมก็คงสรุปด้วยภาพที่ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ นะครับ ว่า เขาบอกว่าประเทศไทยมีศักยภาพที่จะเติบโตได้ 4.5% นะครับจริงๆต่ำนะฮะถ้าเทียบว่าเรายังเป็นประเทศกำลังพัฒนายังเป็น middle income นะครับ 4.5 นี่ต่ำนะครับต่ำกว่าพวก emerging market โดยทั่วไป เพราะฉะนั้น และเราก็ไม่เคยโตได้ตามศักยภาพมาหลายปีแล้ว นึกออกไหมฮะเรามีศักยภาพ 4.5 แล้วเราก็ไม่เคยได้ตามศักยภาพด้วยซ้ำไป นะครับก็จะเกิดเหตุต่างๆนานาไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจโลกไม่ว่าจะเกิด น้ำท่วมภัยธรรมชาติไม่ว่าจะเกิด ลุงกำนันออกมา นะฮะทำให้ทุกอย่างหยุดไปหมดนะครับเราก็ไปโทษสิ่งเหล่านั้นแต่คำว่า 4.5 เนี่ยต้องกลับมาดูด้วยว่าทำไมมันถึงได้แค่นั้นวะ มันมีการปฏิรูปปลดล็อกตรงไหนได้อีกบ้าง ที่จะทำให้เพิ่มศักยภาพ ในการเติบโตนะครับ อันนั้นก็คือความหวังในส่วนของการปฏิรูปถ้าจะมีได้นะครับในช่วงต่อไปรอบแรกผมว่าผมเอาแค่นี้ก่อน
ครับขอบคุณมากนะครับคุณยงครับ
หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับรายการประกันวันนี้นะคะว่าแต่ว่าเรื่องราวค่ะของการเสวนานะคะในหัวข้อของบทบาทธุรกิจประกันภัย กับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยยังไม่จบ แต่ว่าเราคงต้องยกยอดนะคะเอาไว้ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ